แม่งบ้าจัดเลยวะ
ตายแล้วตายแล้ว
เอาปืนนี่มึงหันเอาปืนหันเอาปืนนี่
ยังไม่
ไม่ได้ตายเหรอวะ กูดีนะหัวแข็ง
เอาปืนนี่มึงเห็นปะน่ะปืนยิงฟรีน่ะ
มันยิง มีสองบอกอ่ะ กันหน่อยกันหน่อยเดี๋ยวซ้ำ หน้าส้ม
หน่อยก็ได้เล่นเล่นทีละสีเล่นทีละสี
เฮ้ยหัวแข็งยังวะ
แล้วก็ ชุบแล้วชุบแล้วเล่นมาเลย
ตายตายอีก ไอ้พวกกูได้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 
โอ้ยโจโจ้ อุ้ยไม่ตาย แล้วมันยิงกูไหมอ่ะ โอ้ยสีขาวมันมาว่ะ
ตายตายแล้วพี่ต้น
นี่ไม่มีอีฟโดนเดี๋ยว โบพี่มาแล้วโบ เฮ้ยเหรอใจเย็นดิอิฟก่อนดิเฮีย เฮียใจเย็นดิเฮีย
แล่นแล่น
ชุบให้เลยนะพี่ชุบให้เลยนะ
เลยเพื่อนเลยเพื่อน
ดูทิกใหม่ทิกใหม่ ตาย รู้มือ
พี่ตีไปผมชุบเอง
รอบอีกรอบอีกรอบ ตาย ตาย
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยขึ้นมาได้ไหมอ่ะ
โอ้
หายเฮียดิ สีขาวแม่งเกิดหมดเลยไอ้เฮีย เฮ้ยไม่ใช่สีขาวกูพูดผิดสีม่วง
พี่ไปยังอ่ะ
เฮ้ย
พี่ใครอ่ะ
รู้จากไหนวะ
ชุบเพลงนะชุบเพลง
เล่นไปเล่นไป
ชุบโคตรช้า
โอ้กูโดนสวนโอ้พระเจ้าช่วย เฮียขาดให้ดิเฮียสวย ใช่อย่างนี้แหละใช่จัด
ตื่นมาลั่นพี่ชายผม
มาแล้วกูมากับพี่อิวด้วย
ได้แล้วได้แล้ว หลับเปิดเลย
ไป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 เร็ว
โอ้ แม่ง เฮียเทสอ้อมดิ
หลบตีไม้ออกเลยไม่เล่นแล้ว
อ้อมเลย มันหมกมุ่นเฮียอยู่ไว้เฮียเชื่อผม
หลบดิกูปิดเองอ่ะปิดไว้
เฮียพี่อิวมาพวกกูโดนเลยไอ้สัส
ไอ้บัง
ไม่ได้ยืนนานหรอกแม่งโดนตีเลย เฮียมาให้ได้นะเฮีย รูปท้ายแล้วนะเว้ยผมจะไปแล้วเฮียขออีกรอบ ผมแม่งมึงดูปืนจอเลย มาเลยเฮีย วิ่งมานะเฮียไม่ต้องสนโลก สวยเฮีย สวยเฮีย จุ่มข้างกำแพง
นี่ชัวร์ปะ
ตัวงอเฮียมันทำให้ตายแน่สวยเฮียโอ้
พี่บอกหน่อยครับ เหงาอะไรมาหาปีอ่ะปีเล่น อ๋อ
มากับพี่อิวอะครับโทษทีนะ ชุบออกหน่อยได้ไหมครับ
ไม่จริง
แกงม่วงไม่ฟังอะไรเลยอะห่วย
ไม่ต้องมาอะไร
ฉัน เป็นเหมือนเธอต้องสวย
คือมันไม่ชุบเราหรอ
เออ
กระทืบแม่งเลยป่ะไอ้แก๊งเฮียเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
แกงม่วงมันเทียอะไรวะ
เฮียเดียวกับเรานี่แหละมันก็จอมันจะจ่ายเงินแม่เสียอยู่เลย เมื่อกี้เราลื้อยังลื้อพังหมดเลยพี่ บอกเลย
มึงจำชื่อแกงไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาเคลียร์ตอนนี้กูต้องไปเคลียร์พื้นก่อน
ได้ได้